เราเหมือนพระพุทธรูปเลย นี่ฉันบาปปะเนี่ย
จืดจ้า
ตูดก็นุ่ม
งานนี้หนูรู้ไหมว่าหนูอ้วนหนูอ้วนแล้วหนูลดตัวลดตัวนะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนสู่ SoftpomzChannel อุ้ยทุกครั้งเลยอ่ะเปิดเสร็จเหมือนรู้คิวเนาะลุกวิ่งหนีทุกทีเลยอ่ะเอาละค่ะทุกคนวันนี้ค่ะเราก็อยู่กันในช่วงซื้อมาเพื่อซื้อมาเพื่อ เฮ้ยวันนี้เรากลับมากับชุดที่ทุกคนแบบรอคอยนะคะเออไม่ได้ใส่มาสักพักแล้วปะวันนี้ก็ขอสักหน่อยละกันนะคะเป็นแบบเอกลักษณ์ของช่วงนี้นะคะมาค่ะทุกคนพร้อมไหมคะกับซื้อมาเพื่อชิ้นที่หนึ่งอ่ะ
เออมันดิ้นแรงมากเลยดิ้นแรงสุดเลยซอฟช่วยด้วยอ่ะ
หุยเบาหวิวเลยอะอะไรดิ้นอะเปิดมาไม่ได้เป็นงูตัวเล็กอะไรอย่างงี้หุยไม่เอานะไม่เอานะฉันหลอนกับงูเอาแล้วนะหนึ่งสองสามอันนี้อยู่หลังฝาเปล่าอ่าไม่มี
ไม่มีใครจะแกล้งเธอ
หนึ่งสองสาม
วิตกใจแต่ไม่มีอะไรน่ากลัวทุกคนเฮ้อคืออะไรอะเจนนิดนึงค่ะเจเดเดนฮะหึมคืออะไรอะหมวกหรอแบบฤดูหนาวอะหรอมีตาสองอันด้วยทำไมหน้าตามาดูคุ้นๆล่ะแล้วมีที่ปิดหูอะหรอ
ใส่ถูกด้านอ่ะมันจะเป็นอะไรที่มีคุณค่าขึ้นมา
เราต้องใส่ก่อนใช่ไหม ทำไมเรารู้สึกเหมือนเราเหมือนพระพุทธรูปเลย <laughs> เฮ้ยแกมือนะติ่งหูตรงนี้ด้วยอะใช่เลยอะนี่คือหมวกพระพุทธรูปหรอ
มันชื่อว่าหมวกซัมจั๋ง
หมวกจำจังนี่ฉันบาปปะเนี่ยฉันเป็นคนพุทธนะแต่หมวกก็น่ารักนะแล้วมันนิ่มมากเลยอะนี่คือจุกข้างบนมวยผมวิธีใส่ที่ถูกต้องต้องประนมมือด้วยในรูปมีการประนมมือนะคะใส่ลึกลงมาอีกนะคะให้หูเนี่ยยานที่สุดนะคะยิ่งยานก็ยิ่งเหมือนแบบอายุยืนนานแล้วก็
ไม่เหมือนเลยซอฟเหมือนเลย
เฮ้ยเท่อะถ้าเราใส่อย่างนี้ไปทำบุญที่วัดในลอสแองเจลิสอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยทุกคนเท่เหอะใส่อย่างนี้ทั้งคลิปเลยละกันฉันชอบแล้วถ้าสมมติว่าเราแบบเก็บหน้าม้าหมดเลยจะเป็นยังไงเอ๊ะ นี่ใครไปเที่ยวเมืองหนาวนะใส่อย่างเงี้ยเท่จริงได้รูปกับทริปมาคือปังมากมันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นปูนที่แบบผ่านร้อนผ่านฝนผ่านฤดูมาหลายฤดูอ่ะมันดูผ่านประสบการณ์มันดูแบบดูมีคุณค่าเนาะหมวกไหมพรมใบนี้ราคาเท่าไหร่คะ
สองร้อยเก้าสิบ
วิสองร้อยเก้าสิบบาทเองสองร้อยเก้าสิบบาทที่ทำให้แบบใครที่มีจุดประสงค์แบบอยากเดินออกนอกบ้านแล้วคนมองอะใส่อย่างเงี้ยในประเทศไทยคนมองนะมองหนึ่งคือประเทศไทยร้อนมากใส่ทำไมนะคะมองสองก็คือแบบฉันว่าฉันคุ้นๆเนี่ยเวลาคุณเดินผ่านใครสักคนไปใช่ไหมคะรับรองซอฟก้ารับประกันคนที่คุณเพิ่งเดินผ่านมาเขาต้องจับกลุ่มคุยกันว่าแกฉันว่าคุ้นไหมฉันว่าคุ้นมากทุกคนว่าแบบไหนดีกว่าเราควรไม่เห็นคิ้วปะแล้วเราต้องมองต่ำๆไม่บาปใช่ปะ
ไม่บาป
มันไม่ใช่หมวกพระพุทธรูปมันชื่อหมวกซัมจั๋ง
ใส่อย่างเงี้ยซอว่าต้องมีแสงออร่าข้างหลังแล้วนะ ทุกคนคะซอฟควรใส่อย่างนี้รีวิวทั้งคลิปไหมคะหรือว่าซอฟควรจะถอดออกคะ
ใส่ก็ได้ครับ
ใส่ก็ได้นะคะเอาละค่ะชิ้นที่หนึ่งนะคะหมวกไหมพรม ซัมจั๋งค่ะชิ้นต่อมา ซื้อมาเพื่อ เราเนี่ยกำลังจิตใจร่มเย็น
นี่ไงมารผจญไง
นี่คือมารผจญ่
ใช
อ๋อมารผจญมันเยอะ
เชิญครับ
อันนี้คืออะไรอะโต๊ะวางหัวเหรอ <laughs> ดูหันกล้องเป็นพี่แต่หัว ชิ้นต่อมาเจ้าค่ะแต่แต่แต่เอ๊ะไม่มีบนฝานะคะ ตกใจอะไรสัน อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอ
ซอฟ อยู่อยู่อยู่ในมูดก่อน
ให้หมวกมาเนี่ยเพื่อให้เราใจเย็นใช่ป่ะหยุดสั่นได้แล้วเนี่ยหยุดสั่น
ได้ พูดให้อยู่ในอยู่ในองค์
พวกคุณอีกแล้วใช่ไหมโทรศัพท์ที่ฉันหายไปอยู่ในนี้อีกแล้วไม่แล้วค่ะเคสโทรศัพท์ซาลาเปา วินุ่มมากนี่มันเป็นสกูชี่หรอมันนุ่มมากๆเลยอะ <coughs> อย่าดมเหม็นมากเฮ้ยเราว่าเราเอาขึ้นข้างบนมาอีกนิดนึงเนี่ยดูดูใช่ขึ้นเยอะเลยแล้วมีสิวกลางหน้าผากด้วยน่าเกลียดมากอย่าซูมนะเอามองไกลๆเอาแบบเห็นเบลอๆนี่ไงจุดหายไปเห็นไหมจุดบนซาลาเปาหายไปมาอยู่เนี่ยเป็นสิวขึ้นอยู่ตรงเนี้ยทุกคนฉันเจอนวัตกรรมนี้อีกแล้วเหมือน pop it แปลกที่ดิฉันเคยกล่าวไว้ว่าอะไรก็ไม่รู้เพิ่มรูเข้าไปก็คือเพิ่มมูลค่าอะได้เป็นโค้ดเฉยเลยนะมีรูไว้ทำไมคะตรงเนี้ยค่ะนี่มีรูเห็นปะไว้ห้อยอย่างเงี้ยหรอ ให้ความรู้สึกไงโทรคุยอ่ะฮัลโหลแต่แบบมันมันสมาธิมันแบบยุบทุกคนดูนะ รู้สึกฟินคุยมัน satisfy จังอะทุกคนดูอย่างนี้ก็ได้นี่หนึ่งสองสาม เหมือนเป็นหน้าใครยุยี่แล้วก็ค่อยๆคืนรูปแล้วยังไงอะพกใส่กระเป๋าไม่ได้กระเป๋ากางเกงไม่ได้เล่นอย่างนี้ก็ไม่ได้ต้องเล่นอย่างนี้กริปตอกก็ไม่ใช่สอดนิ้วก็ไม่ได้ต้องจับอย่างเงี้ยนะมีน้องทีมงานนะคะครีเอทีฟบอกว่านิ่มแบบนี้เอาไว้นอน กลัวสิวขึ้นอะ เรากำลังทำอะไรอยู่หรอเราต้องการนอนกับสิ่งนี้หรอ
นี่ไงพระนอน
ใช้มือก็ได้ไหม
เหมือนที่
มันนิ่มมากๆจริงๆนะอะเหมือนก้นหนานี้เลย
อุ้ย
แค่นี้นะเคสซาลาเปา
ไม่ไม่ได้ชื่อเคสซาลาเปาครับมันชื่อว่าเคสซาลาเปางื้อ
เคสซาลาเปางื้อรู้สึกดีจังเลยค่ะ นี่สำรวมไงสำรวมมีความสุขมากไม่ได้สำรวมอยู่การกระแทกได้เปล่าแบบ กระแทกกว่าเดิมนะตรงขอบมันไม่กัดนะ นี่ไงอุ้ยฉันเจอประโยชน์ผู้คนประโยชน์โดยบังเอิญ
ซอฟซอฟอยู่ในอยู่ในองค์อยู่ในองค์
เจอประโยชน์โดยบังเอิญทุกคนมันเป็นที่ตั้งดูซีรีส์ได้ดูทีวีดูคลิป softpomz แบบมีความโชคได้ด้วยอุ้ย ฉันเจอโดยบังเอิญอีกแล้วหรือเพราะฉันใส่หมวกนี้ค่าความฉลาดฉันเลยเยอะขึ้นเป็นไปได้เอาวางอย่างนี้ได้ด้วยวางแนวตั้งก็ได้แนวขวางก็ได้องศานี้อาจจะงงว่าเหมาะยังไงใช่ไหมคะเคยไหมคะนั่งกินข้าวแล้วดูไป rotate เองได้ด้วยเป็นไงความนุ่มเนี้ยเขาคิดมาแล้วเราอยากจะหมุนกลับปุ๊บอ่าเราเพียงแค่ดันค่ะ เฮ้ยเจอฟีเจอร์เฉยเลยซอฟกล้าพูดว่าคนขายแต่ก็ยังไม่เจอฟีเจอร์นี้นะต้องค้นพบได้ด้วยการแบบใส่หมวกไหมพรมแล้วไงต่อได้ ซาลาเปาและนี่ก็คือเคสโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนซาลาเปาขาวจั๊วค่ะ
กระเป๋าเงื้อฮะ
ซาลาเปา ชิ้นต่อมาค่ะ
ซอฟปวดหัวยังต่อไปปวดหัวกว่าเดิมแน่นอน
ซื้อมาเพื่อ ชิ้นนี้ดิ้นอีกแล้วนะคะเอาโทรศัพท์ดิฉันมาอีกเครื่องหรือเปล่าคะ
ซอฟจะดิ้นมากแต่พัง
อย่าดิ้นมากเดี๋ยวพังด้วยชิ้นที่สามนะคะซื้อมาเพื่อ ไม่อยู่บนฝาไม่อยู่บนฝาไม่อยู่บนฝานะคะทุกคน ไม่น่าเชื่อว่าโลกเราจะต้องใช้ชีวิตได้ยากขนาดนี้นะคะชิ้นนี้เราอยู่กับแจเดนไม่ใช่แผ่นเสียงเห็นด้านหลังนี้ไหมมันคืออะไรมันคือลังฐานไงล่ะอ่ะฮะอ่ะฮะอ่ะฮะปวดหัวเล็กน้อยเพราะถูกไหมพรมรัดแต่ปวดหัวยิ่งนักเมื่อเราหันมาดูด้านหน้าเจเดน
ผิดด้าน
จะพลิกด้านแต่ฉันก็ดูไม่ออกอยู่ดีทุกคนคะดูออกไหมคะมันคืออะไรคะแผ่นพลาสติกทุกคนเก่งมากทุกคนฉลาดเฮ้ยมันวิ่งอยู่อะเนี่ย
เวลาถูกด้วย
ตอนนี้เป็นเวลาลบแปดเท่ากับสองลบ x นะคะเข็มสั้นชี้ตรงนี้มันควรจะเป็นเลขสิบใช่ไหมคะแต่ว่าเอาไว้แบบคนฉลาดฉลาดคุยกันนะคะเฮ้ยแกตอนนี้กี่โมงแล้วอะเฮ้ยตอนนี้เหรอลบแปดเท่ากับสองลบ x ผลลัพธ์มันต้องได้สิบอะแต่สมการมันแก้ยังไงนะ
หยิบคุกกี้กินก่อน แต่ฟัง
ลบแปดเท่ากับสองลบ x เราเคยจำได้ว่าอะไรที่เป็นตัว x อะก็ให้โยกฝั่งไป
เรียกว่าตัวแปร
อ๋อตัวแปรเนี่ยความรู้ตัวแปร x ไงแล้วตัวเลขถ้าโยกฝั่งก็ต้องเปลี่ยนค่าเช่นสองย้ายไปก็ต้องกลายเป็นลบสองลบสองลบแปดก็เลยได้ลบสิบตั้งลบสิบเท่ากับลบ x ตัดลบตัดลบ x ก็เลยเท่ากับสิบ
ถูกต้อง
เอ๊ ยังมีความรู้อยู่ แต่ว่าเนี่ยง่ายไงง่ายเลยมาดูตอน สิบเอ็ดโมงดีกว่านะคะหนึ่งร้อยสิบเอ็ดหารยาว หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด จำวิธีหารยาวได้อยู่ไหมคะเฮ้ยทุกคนจำได้หมดเลยเหรอ
มันเป็นสัญชาตญาณแล้วซอฟ
นี่อ่ะหนึ่งร้อยสิบเอ็ดหารหนึ่งสองสองหนึ่ง
มันต้องหนึ่งสองสองหนึ่งหารหนึ่งร้อยสิบเอ็ด
หนึ่งสองสองหนึ่งหารหนึ่งร้อยสิบเอ็ดแล้วมันต้องหารยังไงต่อนะเราลืมวิธีหารแล้วอะทุกคนคะสอนหน่อยค่ะ
เนี่ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งใช่ไหมเราก็ไม่รู้เรียกอะไร
อ้าวแล้วทำไมไม่เขียนตรงหนึ่งหลักสุดท้ายอะ
เดี๋ยวก่อนดีมันสามหลักไงเราจะค่อยๆหารไปทีละสามหลัก
ถ้าเริ่มจากข้างหลังอะมันก็จะแบบ
มันจะค่อยๆไล่มาทีละหลักไงเนี่ยมันมีสามหลักหนึ่งสองสามไง
ข้างหลังมันจะยากกว่าไม่ได้เราโชว์
ปวดหัว
เออมันไม่ได้ยากขนาดนั้น
เราแค่จำไม่ได้อะทุกคนใครที่เรียนอยู่อย่าเพิ่งด่าว่าโง่นะ
หยิบคุกกี้กินก่อน
เลขตัวแรกคือหนึ่งใช่ไหมหนึ่งร้อยสิบเอ็ดอ่ะไม่สามารถคูณอะไรก็ได้ให้ได้หนึ่งมัน
อืม อืม
เนี่ย
คูณกันหนึ่งครั้งอ่ะได้หนึ่งร้อยสิบเอ็ดเมื่อได้หนึ่งร้อยสิบเอ็ดปุ๊บอ่ะเขียนลงไป
อ่าก็ต้องเขียนตรงนี้
แล้วเราเอาหนึ่งร้อยยี่สิบสองอ่ะมาลบกับหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเริ่มใหม่
เฮ้ยคุ้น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 
อ่านี่ไงซอฟซอฟดูดู
ดูดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
ใช่ไหมเสร็จปุ๊บก็ลบ
อ่าเหลือศูนย์หนึ่งหนึ่ง
ศูนย์ไม่ต้องก็ได้ว่ามันหนึ่ง
เอ้าก็ไม่ผิดปะล่ะก็ศูนย์ห่นึ่งหนึ่ง
อาศูนย์ก็ศูนย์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 อ่าใส่ยิ้มให้ด้วย อ่ามันก็เหลือหนึ่งใช่ไหมเหลืออะไรตรงเนี้ย
โทษนะเหมือนซ้อมการเป็นพ่อแบบว่าลูกไม่เรียนลูกไม่เข้าใจแล้วประเด็นคือชาร์ปเรียนศิลปะเว้ยแล้วเราเนี่ยเด็กศิลป์คำนวณเว้ย ทุกคนอย่าตัดสินคนที่สายการเรียนอีกต่อไปนะ
อ่าแล้วไงต่อ
อ๋อดึงหนึ่งลงมา
อ่า
ก็ได้หนึ่งร้อยสิบเอ็ดแล้วก็อะไรหารได้หนึ่งร้อยสิบเอ็ดก็ได้หนึ่งไงก็เลยใส่
ใช่ อ่าลบลบได้อะไร
ศูนย์
อ่าศูนย์ก็คือไม่ต้องหาแล้วใช่ไหมมันคำตอบก็คือดูตรงนี้
อ๋อ อ๋อ
นี่คำตอบคือ
สิบเอ็ดนาฬิกา
ถูกต้อง
นี่ซอฟต่อไปแบบฝึกหัดต่อไปเอาอันนี้
หกสิบหกคูณอะไรถึงได้ร้อยเก้าสิบแปดสมมุติลองคูณเลขยาวๆดูอ่ะสมมุติไม่ใช่ข้อนี้สิบหารหนึ่งเก้าหนึ่งแปด
ปกติสั่งอาหารเดลิเวอรี่ก็ไม่ต้องคิดอะไรแบบเนี้ย
ห้าสองแปดหนึ่งอะไรเงี้ยอ่ะสมมุตินะอ่ะลงด้วยศูนย์อ่ะซอฟลองทำข้อนี้
<laughs> นี่ง่ายกว่าแล้วนี่คอนเทนต์ซื้อมาเพื่อหรือคอนเทนต์มาแบบโชว์โง่เราอะไร
ไม่ได้โชว์โง่มันมันฟื้นความจำไง
อ๋อเอาศูนย์ตัดออก
เอาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ่า
ซอเริ่มรู้สึกว่านาฬิกานี้เนี่ยดีนะคะถ้าเกิดแบบว่าคนในครอบครัวเป็นแบบนักคณิตโอลิมปิกอะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะเอาแค่นี้
ข้างหลังอะทีมงานอะต้องลุกมาทั้งสตูเลย เพื่อดูความหง่อมเงี้ยมของเราเนี่ยนะ
ใช่
สามคูณอะไรได้หนึ่งไม่มีก็เลยข้ามไปถูกปะสามคูณอะไรได้สิบเก้าสามหกสิบแปด
ใช
เอาหก
่
โอ้ก็เลยใส่หกข้างบนแล้วเอาสิบแปดไว้ข้างล่างเหมือนในประถมเลย
ผม อ่าแล้วก็เราต้องทำอะไร
อ๋อแล้วก็ลบกัน
เหลือเท่าไหร่
ก็ได้หนึ่งแล้วก็ดึงหนึ่งลงมา
อ่า ใช่
แล้วก็ดูว่าสามคูณอะไรได้สิบเอ็ดสามสามเก้า
อ่าใช่
สามสามได้เก้า
อ่าเสร็จปุ๊บมันเหลือใช่ไหม
อ่า แล้วก็เหลือสอง
อ่า
เหลือสองก็จบแล้ว
เราไม่ต้องชักศูนย์ลงมา
ไม่
reaction ทุกคนคือแบบโอ๊ยไม่ต้องแล้ว
ย้อนกลับมาข้อข้างบน
เราคลิปมันจะยาวก็ตรงนี้แหละนะเรารู้นะผลลัพธ์อะมันเท่ากับสาม
อ่าอะไรคูณหกสิบหกได้
คูณสาม
ก็ถูกแล้วแค่นั้นเอง
ก็เพราะว่ามันอยู่สามนาฬิกา
แค่นี้แหละ
ก็คือยากๆอย่างนี้หกสิบหกหารหนึ่งเท่ากับสามร้อยเก้าสิบหกหาร x ถามว่า x คือเท่าไหร่สมการนี้คุ้นมากตอนมัธยมอ่ะใช้บ่อยมากเลยอ่ะ
เออสิ
ตัดตัด
ซอฟซอฟอย่าตัดมั่วซอฟ
อ่าก็จะเป็นหกสิบหก x เท่ากับสาม ร้อยเก้าสิบหกคูณหนึ่งได้สามร้อยเก้าสิบหก
อ่า อ่า
แล้วนี่ก็จะเป็น x เอาหกสิบหกย้ายมาหา
อ่า
ร แล้วก็หกตัดหกได้ปะนะไม่ได้เหรอเลขเหมือนกันเอะอะตัดทิ้งเลย
เพราะฉะนั้นหกตัดปุ๊บได้สิบเอ็ดข้างบนหกตัด
เท่าไหร่ ตัดหก หกสิบหกใช่
เพื่อลดค่ามัน
ใช่ใช่
แต่ต้องเท่ากัน
หกสิบหกหารสิบเอ็ดได้หกไง
ใช่
อ่า
เหนื่อยจังเลย ขอบคุณทุกคนที่สอนเรานะคะอูรู้สึกดีใจมากเลยนะคะแล้วก็รู้สึกผิดต่อคุณครูที่เคยสอนคณิตศาสตร์เรามาทุกท่านนะและนี่ก็คือนาฬิกาปวดหัวค่ะ ยี่ ซื้อมาเพื่อ ไม่ต้องอะไรดิ้นแล้วได้ไหมยิ่งดิ้นยิ่งปวดหัวชีวิตนี้ฉันไม่เชื่อหรอกว่ามันจะดิ้นหยิบ
ไม่อยู่บนฝาเหรอ
ตกใจหมดอะไรเฮ้ยตกใจหมดเลยทำไมมาทำกับเราแบบนี้ เมื่อกี้กำลังจะรีบๆจ้วงขึ้นมาใช่ไหมก็นึกว่าคงไม่ได้หรอกแล้วอยู่ดีก็เฮ้ยตกใจเลยอ่ะคุณเอาเลขมาแก้เราจะแก้ไม่พอเหรอนี่คุณรู้ไหมเนี่ยว่าข้างในคืออะไร
รู้
แล้วคุณก็
แต่ไม่ได้สังเกตไงว่ามันคืออะไรจริงๆ อ่า
บอกทีว่ามันไม่แดงขึ้นไหว
มันของปลอมซอฟ
เปิดมาไม่ได้เป็นงูตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยไม่เอานะไม่เอานะฉันหลอนกับงู
ไม่มีใครจะแกล้งเธอไกล
แต่เมื่อกี้เนี้ยมันวางมันมันอย่างนี้ใส่เราแล้วเราเห็นมุมนี้เข้าใจปะก็เลยตกใจไงช่วงนี้เป็นอะไรมีแต่คนเอางูมาแกล้งฉันนะรู้ว่ากลัวก็แกล้งไงเหรอนิสัยไม่ดีเลยนะ
ๆแย่มากเลยซอ
คุณก็รู้ไม่ใช่เหรอไม่เอานะฉันหลอนกับงูเราอยู่กับอะไรคะดูจากสายตาโดยสติอันสั้นๆที่ตั้งได้เมื่อกี้นี้เนี่ยมันน่าจะเป็นเครื่องประดับเพราะว่านกเนี่ยอุ้ยมีความขนนกจริงด้วยนะตรงปลายอะนกเนี่ยดูเป็นแหวน
ไม่มีใครจะแกล้งเธอ
ให้ความรู้สึกเหมือนสโนไวท์ที่คุยกับสรรพสัตว์ได้ นี่นกพันธุ์อะไรคะนกกระจอกปะ
น่าจะใช่นะครับ
พันธุ์น่าจะใช่นกกระจอก <laughs> เฮ้ยแต่มันน่ารักนะเป็นนกแล้วว่าใส่อย่างเงี้ยคนถามจริงถามว่าใส่ทำไม <laughs> เฮ้ยแต่น่ารักมีความแบบฉันคุยกับสรรพสัตว์ฉันคุยกับนกแต่อันเนี้ยเรารู้ว่ามันของปลอมแต่เราไม่ชอบ texture มันเลยจริงๆน้องเป็นกำไลหรอคือแต่รู้ว่าเป็นกำไลทำแค่ข้างนอกอะเรา get นะแต่ใต้ท้องไม่ต้องทำมาก็ได้ปะวะใต้ท้องเป็นขีดๆอะดูเป็นรอยต่อน้องอะ
ซอฟซอฟคิดว่าเป็นเทพเจ้ามังกรก็ได้นะ
ฉันต้องใส่ยังไงอย่างเงี้ยหรอมันแข็งเหมือนกันนะ ouch ouch โอ๊ยไม่ชอบ texture เลยอ่ะมัน texture มันก็แข็งๆแล้วแต่เราไม่ชอบภาพที่เห็นนะมันเหมือนงูรัดอ่ะ
ฉันโดนงูรัด
คนกลัวงูอะแกเหมือนคนกลัวแมลงสาบอยู่ดีเอาแมลงสาบปลอมมาแปะในเด็กแปะในเด็กอย่างเงี้ยก็ไม่ชอบป่ะคือเป็นกำไลอย่างเงี้ยหรอแล้วก็ใส่ไปด้วยกันเลยอย่างเงี้ยหรอ
เราต้องเอาแหวนอะใส่ข้างเดียวกันสิ มันก็จะเป็นแบบงูกำลังเล็งเหยื่ออยู่
อ๋อเป็นซีนอย่างเงี้ยหรอ แปลกนะคือพยายามทำตัวห่างนะแต่ว่าแขนก็ตามไปด้วยแล้วก็
นกต้องหันหน้าไปอีกฝั่งหนึ่งสิแบบ
นกมันสู้ไงเหมือนฉันเนี่ยที่สู้อยู่
ยิ้มสู้ไง
กำไลนี่มีชื่อนะครับชื่อว่าเต้าน้องพันแขนงื้อ
เจ้าน้องพันแขนงื้อ ใส่อย่างนี้ไปข้างนอกคนแตกตื่นนะลองนึกดิโหรถเมย์อยู่อะแล้วเราอะเพิ่งกุลีกุจรขึ้นรถเมย์ ขึ้นไปจับหัวปุ๊บ <laughs> ตกใจเราไม่ช็อกกันบ้างอะหรือแบบอยู่ดีๆเพื่อนเราหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาคุยอะแล้วแบบอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยจริงๆมันต้องตกใจซึ่งแบบก็แล้วแต่จิตศรัทธานะคะว่าแต่ละท่าน แมวขู่เห็นไหมเนี่ยหนังนี้ไม่พอใจกำไลงูรัดฉันโดนงื้อกับนกน่ารักแหวน
พูดไม่รู้เรื่อง
ค่ะ ซื้อมาเพื่อ ซื้อมาเพื่อชิ้นสุดท้ายเย้โดย อี พี นี้มีแต่ของหนักๆทั้งนั้นเลยนะคือขนาดเบามากแต่หนักทั้งแบบสมองเนี่ยและชิ้นสุดท้ายนะคะเราอยู่กับชบะฮืบฝากล่องไม่มี แมวเล่นกันโอ้เราอยู่กับสิ่งที่บอกก่อนว่า YouTube คะอย่าแบนนะคะที่ฉันไม่ได้รุนแรงหรือทำอะไรผิดนะคะเพราะว่าหน้าตาของมันคือ ปืนมันชื่อรุ่นอะไรอ่ะคือเราเป็นคนเล่นเกมที่ไม่เคยรู้จักชื่อปืนเลย Gatling กันแต่หน้าตาเนี่ยดูมีน้ำยา bubble มาด้วยอ่ะมี bubble อีกแล้วอ๋อเทใส่ถาดก่อนนะจากเท่าที่ดูนะคะเราก็จะมีขาตั้งได้ด้วยแบบ อ๋อมันจับอย่างนี้อ๋อเรามันจับอย่างนี้นี่แน่นี่แน่อ๋อมันจับอย่างนี้ผิดหมดเลยความถูกต้องอยู่ตรงไหนอ๋อก็ว่าโอ้มือมัน อ๋อที่ใส่ถ่านอ๋อ แล้วคุณไม่สกรูน็อตมาให้แล้วเวลาเราจะยิงทีมันก็ เวลาจับเห็นไหมคะด้ามจับเนี่ยดูแบบดูถนัดมือกว่าเยอะเลยนะคะคือจริงๆโซมันน่าจะเป็นมาจากปืนไซส์ใหญ่ๆป่ะเหมือนเกม action Contra เฮ้ย Contra เก่ามากชุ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 กอ่ะนึก feel ออกปะแต่แบบอันนี้เขาย่อมาแบบอันเล็กๆน่ารักน่ารักเอาไว้แบบ จับอย่างนี้นะคะจุ่มค่ะอืมเสร็จแล้วปุ๊บก็น่าจะกดยิงแล้วน่าจะมี bubble ออกมาค่ะ หูเม็ดละเอียดมากทุกคน ฉันได้ยินเสียงแตกป๊อแปะสวยอ่ะ ทุกคนได้ยินเสียงปะอุ๊เป็นไดเป่ามันมีลม
เราต้องกดแบบเรื่อยๆเรื่อยๆแบบกดแบบสามชาติ
ปืน bubble ค่ะ ซื้อมาเพื่อ เอาละค่ะเป็นยังไงกันบ้างล่ะคะกับซื้อมาเพื่อนะคะใน อี พี นี้อ่าทุกคนเนี่ยถูกใจชอบใจหรือตลกของชิ้นไหนกันบ้างเนี่ยก็อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันนะคะบอกซอฟสักหน่อยที่ใต้คลิปอยากสนับสนุนนะคะการทำรายการซื้อมาเพื่อหรือ YouTube ช่อง SoftpomzChannel เนี่ยก็สามารถทำได้ง่ายๆนะคะเพียงแค่กดติดตาม Subscribe YouTube ช่อง SoftpomzChannel กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และคอมเมนต์คุยกันเพียงเท่านี้คุณก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนการทำรายการได้แล้วล่ะค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย